สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวกับมิกะเนาะกำลังจะไปเฮลซิงกินะคะเพื่อนๆค่ะ จะไปกินส้มตำด้วย มิกะแต่งตัว ฟิลเตอร์สวยมากใน TikTok นะคะ ในตอตอนะคะ ไม่รู้ว่าหนาวไหม มิกะสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วนะคะ ออกจากบ้านเก้าโมง ถึงนั่นก็ นัดเพื่อนมิกะไว้ด้วยนะคะ จะไปกินข้าวกัน มิกะผอมไหม มิกะผอมลง ก็หุ่นปกตินั่นแหละ แต่ก่อน เก้าสิบกว่า
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็มารับ ล้อรถนะคะที่สั่งไว้นะคะ ก็มิวก็นั่งรอในรถเนาะสามีกำลังเข้าไปคุยกับเขานะคะ แล้วเขาก็เอาล้อรถมาให้ที่ที่รถเรานะคะ สามีก็เอา ใส่ไว้ในข้างในด้านหลังกระบะไอ้ข้างหลังข้างหลังรถนะคะ
มารู้เล่นแน่เลยอะ มิกะสั่งรอรถนะคะ สองอัน
Kesärenkaisen taakse.
ตอนนี้กำลังจะไปกินอาหารนะคะ ไปกินส้มตำเนาะใกล้ๆโรงเรียนมิวมาสอบนะคะเพื่อนๆตอนนี้สอบผ่านแล้ว โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลย
No niin, mistä lähdettiin tästä?
สอบผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆมาสอบใบอนามัย โคตรตื่นเต้นอะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นรถนะคะ เดินหาลิฟต์ก่อน ลิฟต์ที่เราตอนเราออกมาเนาะ ตอนนี้อิ่มมากเลย ชั่วร้านเวียละ มิวนะคะมาสอบใบอนามัยเนาะที่ แล้วก็มิกะมาอะไรนะ มาเอาล้อรถด้วยนะคะ มาซื้อก็เลยถือโอกาสมาสอบด้วยเลยนะคะ มิวสอบได้สามสิบแปดนะคะ ดีใจมาก <laughs> ตื่นเต้นจน กลัวไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็คือต้องสามสิบสี่ สามสิบสี่คะแนนเนาะใบอนามัยนะคะ ก็สี่สิบคะแนนอะต้องได้สามสิบสี่ ฟลุกมากได้สามสิบแปดนะคะ โอ้โห แบบรอบนี้ตั้งใจมากแบบจะเอาให้ผ่านเลยนะคะ ก็ไปจ้ะ จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ทุ่ม ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดินไปลิฟต์ ลิฟต์อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ลงไปด้านชั้นใต้ดิน เหนื่อยนะคะ เดิน มีการดูการตาแล้ว
ตอนนี้นะคะก็ถึงลิฟต์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะลิฟต์เรานะคะก็ต้องใส่หมายเลขบัตรธนาคารของเราไปนะคะสี่ตัวท้ายเนาะกดกดไปแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะคะลิฟต์มันก็จะเปิดมานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ลงไปชั้นด้านล่างนะคะแล้วก็ไปจ่ายเงินนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็ออกมาจากลิฟต์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็มุ่งหน้าไปหารถเลยนะคะก็ก่อนที่จะไปขึ้นรถนะคะเราก็ไปจ่ายเงินก่อนนะคะที่เรามาจอดด้านล่างนะคะว่ากี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะเราก็สแกนไปเนาะสรุปนะคะได้จ่ายไปสิบห้ายูโรนะคะเราจอดตั้งแต่ตอนเที่ยงนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าทุ่มกว่านะคะก็หลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะก็เลยจ่ายไปสิบห้ายูโรนะคะก็มีให้เช่าหลายหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะก็จะมีแบบหนึ่ง หนึ่งวันเงี้ยก็สิบเจ็ดยูโร สองสามชั่วโมงเงี้ยราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่วันนี้เรา อ่าเราเราจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะ ก็ สรุปได้จ่ายไป สิบห้า ยูโรนะคะเพื่อนๆค่ะ ชั้นใต้ดินเนี่ยมันจะเป็นแบบหินนะคะ สามีบอกว่าถ้า ในอนาคตว่าอะไรเงี้ยเกิดสงครามสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหมเนี่ย ด้านล่างเนาะที่ทางเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะ นี่เลย ทะเบียนรถเหมือนกันมาก แปดสี่แปด นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เขามาจอดด้านหลังเราเนาะ เรามาเอารถนะคะ ปรากฏว่าทะเบียนรถเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ มีการนะคะขับรถวนหลายรอบมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าทางออกอยู่ทางไหน <laughs> วนไปสองรอบนะคะ กว่าจะหาทางออกเจอ บ่นคนเดียวนะคะ ว่าเฮ้ยมันอยู่ทางไหนเนี่ย หาไม่เจอนะคะ นานๆเราเข้าเมืองทีเราไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่นะคะ ก็ดูแผนที่นะคะ สรุปก็หาเจอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย กว่าจะหานะคะ ก็ก็ขับวนด้านในอุโมงค์นะคะ ตั้งหลายรอบนะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าเมืองเฮลซิงกิอะไรเงี้ย เออ เราไม่ได้มีความรู้หรือว่า แผนที่หรือว่าถนัดในการขับรถเท่าไหร่นะคะ ในตัวเมืองเนาะก็จะช้านะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินแล้วนะคะ ที่เราไปจอดรถนะคะเพื่อนๆก็พากันขับ มิกะนะคะขับวน วนวนตั้งสองรอบนะคะ กว่าจะได้กว่าจะได้ออกมาโอ้โห ด่า ไปตั้งหลายแมตช์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พรุ่งนี้ดีนะพรุ่งนี้เข้างานกะบ่ายนะคะเพื่อนๆ ก็ ตอนเช้าจะได้มีเวลานอน วันนี้ก็น่าจะไปถึงบ้านก็ประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ขับรถไปเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนกินให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าคนเยอะด้วยนะ เกรงใจ เพื่อนมิกะด้วยนะคะ <laughs> ถ้ามาสองคนเออได้ถ่ายวิดีโอให้กินโน่นนี่นั่นนะคะ เมื่อกี้หมดไปห้าสิบเจ็ดยูโร ห้าสิบเซนต์ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ แล้วก็ที่จอดรถจอดไปตั้งแต่ตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ จ่ายไปประมาณสิบห้ายูโร ที่จอดรถเมื่อกี้นะคะ ก็จ่ายไปสิบห้ายูโร แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นวันหนึ่งอ่ะจ่ายสิบเจ็ดยูโร ซึ่งมันซึ่งเราคิดว่า เอ้ย ดูงี้จ่ายเป็นวันหนึ่งดีกว่า ก็ตก มิกซี่ ถ้าเราจ่ายหนึ่งวันเงี้ยสิบเจ็ดยูโรเออ มันเพิ่มแค่สองยูโรเอง เราก็ไม่ได้ดูตอนที่เรามาเนาะ ตอนแรกนะคะหมิวนะคะ ก็ไม่ได้มาสอบแล้วเพราะหมิวนะคะทำงานแล้วใช่ไหม แล้วใบอนามัยอ่ะเราอ่ะสอบ สอบตั้งแต่ตอนเรียนภาษาฟินนะคะ ตอนนั้นหนึ่งรอบ ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจภาษาฟินนะคะ เราก็สอบไม่ได้ สอบไม่ผ่านเนาะ สอบเป็นภาษาฟินนะคะ แล้วก็ตอนที่ช่วงเรียนสายอาชีพ ก็ไปสอบอีกรอบนึง ตอนนั้นได้คะแนนสามสิบสาม ซึ่งมันไม่ผ่านอะถ้าผ่านก็คือสามสิบสี่ เราก็ไม่ได้ไปสอบอีกเลยนะคะ ก็เลยได้งานมาเราก็ไม่ได้ไปสอบนะคะ ซึ่งที่ทำงานก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าเขาถ้าผ่านตอนไหนก็ ก็เอามาให้เขาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งที่ทำงานเขาก็ ก็ให้โอกาสเรามากๆเลยนะคะ ซึ่งเราอ่ะไม่มีใบอนามัยใช่ไหม เขาก็ให้โอกาสเรานะคะ มาทำงานนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆค่ะ เอ่อส่วนมากเนาะ ถ้าถ้ามีใบอนามัยอย่างเงี้ยมันจะได้เปรียบนะคนที่ทำร้านอาหารทำ แม่ครัวหรือว่าพวกดูแลคนแก่อะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามีก็จะดีนะคะ ก็ไปสอบไว้เลยนะคะ ส่วนตัวสอบภาษาฟินตอนเรียนภาษาตอนนั้นหนึ่งรอบแล้วก็เรียนสายอาชีพหนึ่งรอบสองรอบอะไม่ผ่านนะเป็นภาษาฟินนะก็เลยรอบนี้นะคะ ก็เลยมาสอบ ภาษาไทยเนี่ยกับดรอุไรนะคะในในเฮลซิงกินะคะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้มาหรอกมิกะจะมาเอา อ่าอะไรนะล้อรถนะคะที่ซื้อซื้อซื้อ Kuinka paljon maksaa tämä? Tämä rengas.
Sata yhdeksänkymmentä.
Kaksi. มีมิกะซื้อล้อรถด้วยนะคะ ก็เลยก็เลยเออ ดูวันเวลาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลย เลยจองมาสอบเลยอะไรเงี้ยกะจะเอาให้ผ่านเลยนะคะขี้เกียจไปสอบหลายรอบเนาะอันเนี้ยมิกะจ่ายค่าล้อรถไปหนึ่งร้อยเก้าสิบยูโรนะคะ เป็นเนี่ยเห็นไหม ก็เลยได้โอกาสมานะคะ ก็เลยเขาตรงกับวันที่เราจะมาสอบพอดีนะคะ ก็เลย มาสอบเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปก็ผ่านนะคะ ก็จ่ายค่าสอบไป เท่าไหร่ไม่รู้ร้อยร้อย จำไม่ได้ เขาก็จะส่งพอเราจ่ายชำระเงินเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็จะส่งพวกใบ ข้อสอบอะไรเงี้ยมาให้เราอ่าน มาให้เราอ่านนะเป็นภาษาไทยนะคะเพื่อนๆพอมาสอบเสร็จปุ๊บ <laughs> เอ้ยพอไม่ใช่เขาก็จ่ายเงินเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งใบแนะแนวพวกอะไรเงี้ยนะมาให้เราเราก็อ่านทำข้อสอบเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวไม่ได้ทำเลย ทำอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันไม่เข้าหัวสมอง ไหนจะเรื่องเรียนไหนจะทำงานเงี้ยสมองมัน ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มาแนะแนวอีกตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ประมาณบ่ายสามครึ่งจบนะคะเขาก็จะคุยทบทวนข้อสอบอะไรเงี้ยนะคะให้เราเนาะแล้วเราก็สอบเลยนะคะ สอบเป็น แต่ใบอ่ะเป็นภาษาฟินนะคะเพื่อนๆค่ะในข้อสอบนะคะ แล้วก็จะมีใบแยกแปลเป็นภาษาไทยมาให้เรามาให้เราอ่านอะไรเงี้ยเราก็กะถูกผิดถูกผิดอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งข้อสอบอะมันเข้าใจแบบซับซ้อนแปลเป็นภาษาไทยอะมันซับซ้อน เหมือน เพราะว่าคนฟินเนาะเขาแปลเหมือนเขาแปลในแปลภาษาเลยอะมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็ถือว่าผ่านนะคะ ได้สามสิบแปดคือดีใจมากตื่นเต้นมาก นั่งอยู่กับพี่ข้างๆเนาะแกบอกแกว่าเออแกแกตื่นเต้นมากเลย <laughs> ก็มีคนทั้งผ่านแล้วก็ไม่ผ่านด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่ผ่านบางคนอะมาสอบ สามสี่รอบนะคะ กว่าจะผ่านเนาะก็สอบจนผ่านนั่นแหละเขาจัดถ้าไม่สอบถ้าไม่ผ่านรอบนี้ก็คือรอบหน้าก็มาสอบอีกอะไรเงี้ยเออ มันก็มีทั้งสอบผ่านไม่ผ่านเนาะมิวก็ตื่นเต้นมากเลยกลัวสอบไม่ผ่านนะ กลัวสอบไม่ผ่าน กลัวจ่ายเงินฟรี แต่ก็ถือว่าโล่งนะคะ ผ่านแล้วโล่งเลย ก็เขาเขาก็จะส่งกรติมาให้เรานะคะ ประมาณสี่อาทิตย์ เอ้ย น่าจะประมาณภายในสี่อาทิตย์นะคะ เขาจะส่งมาที่บ้านให้เรานะคะ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็แวะปั๊มที่ซาโลนะคะ เพื่อที่จะ มิกะนะคะมาเจอน้องชายของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาคุยกันดื่มกาแฟอะไรเงี้ยนะคะมิวก็ง่วงนอนมากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้า กว่าจะถึงบ้านก็นู่นสี่ทุ่ม <laughs> สี่ทุ่มนะคะ